ผมสิวิจารณ์หนังคายอ้อให้ฟังครับผม น่าจะเป็นคนแรกเลยครับผมเบิ่งจบแล้วผมเบิ่งรอบ 5 โมงเช้าครับ อันนี้กำลังขับรถไปปราสาทตาเมือนธม คือจังซี่ครับผม เบิ่งจบแล้ว หนังคายอ้อนี่ต้องยอมรับว่านักแสดงนี่คือดี แสดงดีทุกคนเลยครับผม แต่ว่ามีอยู่คนเดียวครับ มีอยู่คนเดียวที่แบบบ่เข้าตานะครับผม มีคนเดียวบ่เข้าตาเลย แล้วก็เสียงภาพดีเบิดเลยครับผม เสียงภาพ บทเนี่ยดีเบิดเลยครับผม เบิ่งแล้วโอเคผ่านนะครับ โดยเฉพาะน้องออมแอมนะครับผม ออมแอมเพชรบ้านแพงเนี่ย โอ้ สุดยอดครับผม ฉากสี่กันนะครับ สุดยอดนะครับผม เดี๋ยวแต่ว่าผมให้ทายครับผมว่ามีอยู่ผู้หนึ่งเลย ที่แบบเขาไปอยู่ในบทนี่แบบไม่บ่คือนะ บ่คือนะ เราก็แบบว่าตึงๆ เป็นแบบเก่งๆนะครับผม บ่เป็นธรรมชาติอะนะ มีอยู่ผู้เดียว ลองคอมเมนต์มาเบิ่งเดี๋ยวผมเฉลย อย่าฟ้าวด่าผมเด้อ